สวัสดีค่ะเดี๋ยวทุกคนมาพบกับช่องหน่วยแล้วนะคะอีก channel พู่ไหม เดี๋ยววันนี้เราจะมาแต่งบ้านกันนะคะ มันจะมีหลายบ้านอยู่ตรงนี้เลยนะคะ แล้วกับนี้ค่ะมามาเริ่มกันเลยนะคะ มาดูวิดีโอกันเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะอย่าลืมคอมเมนต์ใหม่กันเยอะๆด้วยนะคะแต่ว่าเพื่อนชอบกันนะคะ โอเคค่ะมาเริ่มคลิปกันเลยโอเคค่ะเพื่อนๆตอนนี้หนูทำเสร็จแล้วค่ะมันต่อไปเดี๋ยว ถ้าถ้าทุกคนคิดว่ามันน่ารักก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวทุกคนอย่าลืมคอมเมนต์ได้กันมาด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กับกด subscribe แล้วกับกดกระดิ่งให้หนูด้วยนะคะ โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะถ้าเพื่อนๆอยากเห็นอันนี้อีกก็อย่าลืมไปซื้อกันด้วยนะคะบ๊ายบาย